สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา อินตะแก้ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองค่ะ ค่ะ และวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อนวัตกรรมเรื่อง ทฤษฎีทวีปเลื่อน การสำรวจหลักฐานสนับสนุนว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน ด้วยแบบจำลอง จิ๊กซอว์ ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Flipped Classroom ค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญในการที่สร้างสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ได้ส่งผลกระทบต่อภาคส่วนที่เป็นสถาบันการศึกษานะคะ อย่างแพร่หลายนะคะ ทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดกระบวนการการเรียนการสอนเนี่ยในรูปแบบปกติได้ จึงต้องมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์นะคะ ที่ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมนะคะ โดยมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ onsite on demand on hand นะคะ ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ โดยจากสิ่งนี้นะคะทำให้ดิฉันเนี่ยได้มีการสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะคะ ในรูปแบบของสื่อดิจิตอลหรือสื่อออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีทวีปเลื่อนค่ะ ที่ได้มีการสร้างขึ้นมานะคะ ปัจจัยแรกที่มีการเลือกใช้เรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยสื่อที่เราเอามาใช้ในเรื่องของทฤษฎีทวีปเลื่อนนะคะ จะเป็นตัวของจิ๊กซอว์ที่เป็นการตัดมือจากกระดาษนะคะ แล้วก็มันทำให้นะคะตัวของเอ่อการสร้างชิ้นงานเนี้ยสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดทำนะคะ รวมไปถึงนะคะนักเรียนไม่สามารถมาใช้สื่อชิ้นนี้ที่โรงเรียนได้นะคะ จึงได้มีการสร้างขึ้นมาในรูปแบบออนไลน์นะคะ กระบวนการแรกก็คือมีการนำรูปภาพค่ะเข้าไปตัดใน แอปต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้รูปจิ๊กซอว์ออกมา จากนั้นเอาไปสร้างขึ้นนะคะในตัวของ Canva ค่ะ ก็จะได้นะคะตัวของสื่อออกมาค่ะ เป็นรูปแบบของสื่อรูปแบบออนไลน์นะคะ ในรูปแบบนี้นะคะดิฉันเนี่ยได้มีการนำมาสอนร่วมกับกระบวนการสอนในรูปแบบของ Flip Classroom ด้วยนะคะ ก็จะมีการสร้างชุดสื่อการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกันกับสื่อที่เป็นตัวของจิ๊กซอว์นะคะ ในห้องเรียนได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมต้องสร้างสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยในการจัดการเรียนการสอนค่ะ สื่อที่เป็นเกี่ยวกับทฤษฎีทวีปเลื่อนนะคะ ที่ว่าด้วยหลักฐานนะคะ เกี่ยวกับการสำรวจว่าทวีปเนี่ยมันเคยอยู่ติดกันมาก่อนนะคะ หรือที่หลักฐานที่เราเอามาสนับสนุนนั่นเองนะคะ ก็ครูเนี่ยผู้สอนจะต้องตัดตัวของจิ๊กซอว์นั้นนะคะ เป็นที่ปริ้นออกมาแล้วก็ตัดเป็นกระดาษนะคะ ซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของความแม่นยำรวมไปถึงการชำรุดเสียหายอายุการใช้งานค่ะ ที่อาจจะไม่ได้มีอายุยาวนานขนาดนั้น หรือรวมไปถึงการสูญหายของชิ้นงานนะคะทำให้ไม่สามารถใช้งานต่อได้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นผลที่ทำให้เกิดความสิ้นเปลืองนะคะ ต่อทรัพยากรนะคะ ที่ต้องใช้ และอีกแง่หนึ่งนะคะที่เลือกใช้นะคะตัวของแอปพลิเคชัน Canva เข้ามานะคะ เนื่องจากว่าตัวของ Canva เนี่ยสามารถนะคะที่จะสร้างสื่อนวัตกรรมได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ค่อนข้างทันสมัยค่ะใช้งานง่าย นักเรียนสามารถเข้ามาร่วมใช้ในแพลตฟอร์มนี้นะคะ ได้ง่ายโดยที่ไม่เสียเวลาในการเชื่อมต่อมากนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนทุกๆคนเนี่ยที่โรงเรียนจะค่อนข้างมีความพร้อมในเรื่องของ iPad หรือว่าตัวของสื่อเทคโนโลยีของเขาเองนะคะ ก็จะสามารถทำงานร่วมกันบนแพลตฟอร์มเดียวกันในเวลาเดียวกันได้นะคะ ซึ่งจากสถานการณ์นี้ก็เลยตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของการใช้งานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แนวคิดทฤษฎีทวีปเลื่อน การสำรวจหลักฐานที่ทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ ในวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีทวีปเลื่อน การสำรวจหลักฐานสนับสนุนว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน ในแผนที่โลกปัจจุบัน นักเรียนจะเห็นว่าทวีปต่างๆ มีรูปร่างและตำแหน่งดังภาพ แล้วนักเรียนคิดว่า ในอดีตทวีปต่างๆ มีรูปร่างและตำแหน่งเช่นปัจจุบันหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ในอดีตแผนที่โลกของเราไม่ได้มีรูปร่างและตำแหน่งเช่นปัจจุบัน ในอดีตเราเชื่อว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน เมื่อราว สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ทวีปทั้งหมดถูกเรียกว่าพันเจีย แล้วนักเรียนคิดว่าพันเจียคืออะไร พันเจียเป็นภาษากรีกแปลว่าแผ่นดินทั้งหมด เป็นมหาทวีปคลุมพื้นที่จากซีกโลกเหนือถึงซีกโลกใต้ และถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทรพันทาลัสซา และในเวลาต่อมา พันเจียมีการเคลื่อนตัวแยกออกจากกันเป็นสองส่วน ส่วนแรก เป็นแผ่นดินส่วนที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร เรียกว่า ลอเรเซีย ประกอบด้วยอเมริกาเหนือ กรีนแลนด์ ยุโรป และเอเชีย แต่ยกเว้นอินเดียนะคะ ส่วนที่สองเป็นแผ่นดินส่วนที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร เรียกว่ากอวานา ประกอบด้วยอเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย อินเดีย และมาดากัสการ์ค่ะ และในเวลาต่อมา ทวีปได้มีการเคลื่อนตัวออกจากกันเรื่อยๆ จนกลายเป็นทวีปดังแผนที่โลกในปัจจุบัน ซึ่งนักเรียนจะเห็นวิวัฒนาการการเคลื่อนตัวของแผ่นทวีปจากแผนภาพ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าแนวคิดนี้มาจากไหน ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น นักเรียนสามารถนำไปศึกษาต่อในทฤษฎีทวีปเลื่อน กิจกรรมสำรวจหลักฐานสนับสนุนว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อน ด้วยแบบจำลองจิ๊กซอว์ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Flipped Classroom หรือจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ แล้วมาทำกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ในคาบเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งจากหลักฐานที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปทั้งหมดแล้วนั้นนะคะ เราสามารถนำไปศึกษาต่อในเรื่องของทฤษฎีทวีปเลื่อน กับกิจกรรมการสำรวจหลักฐานสนับสนุนว่าทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อนค่ะ โดยนักเรียนอาจจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันภายในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกครั้งในห้องเรียนเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เริ่มแรกนะคะ นักเรียนจะต้องมีการแบ่งกลุ่มค่ะ ออกเป็นกลุ่มละ ห้าถึงหก คนค่ะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งจะมีการขึ้น คิว อาร์ Code มานะคะ ให้นักเรียนสแกนเข้าไป ซึ่งเมื่อสแกนเข้าไปแล้วนะคะ หน้าตาของ Canva ค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ เป็นตัวของสไลด์นะคะ ที่อยู่ภายใน Canva ค่ะ ที่ให้นักเรียนสามารถต่อจิ๊กซอว์หรือว่าทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องนะคะ เลือกกลุ่มของตัวเองค่ะ พิมพ์ชื่อสมาชิกกลุ่มรวมไปถึงนะคะ ตั้งชื่อกลุ่มค่ะ โดยเริ่มต้นชื่อกลุ่มจะขึ้นต้นด้วยคำว่าธรณี ตามด้วย สามคำนะคะ ให้นักเรียนเติมเพิ่มไปนะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มเมื่อกรอกชื่อพร้อมแล้วนะคะ ครูก็จะได้ทำการแข่งขันค่ะ โดยมีการแจ้งนักเรียนว่าหลักฐานที่เราจะทำการศึกษานะคะ จะมีหลักฐานเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ค่ะ หลักฐานเกี่ยวกับธารน้ำแข็งบรรพกาล หลักฐานเกี่ยวกับกลุ่มหินและแนวเทือกเขานะคะ ที่มีอยู่นะคะจำนวน สาม จิ๊กซอว์ด้วยกันค่ะ โดยให้สมาชิกภายในกลุ่มนะคะ ช่วยกันต่อจิ๊กซอว์นะคะว่าด้วยทวีปเคยอยู่ติดกันมาก่อนจากหลักฐานดังกล่าวนะคะ แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันนะคะ ร่วมกับกลุ่มอื่นนะคะ ให้นักเรียนมีความ active มากขึ้นนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ โดยกลุ่มไหนที่สามารถต่อนะคะ ตัวของจิ๊กซอว์ได้เร็ว แล้วก็ถูกต้องนะคะ จะได้สติกเกอร์ค่ะ ในการบวกคะแนนของแต่ละกลุ่มเข้าไปนะคะ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องสะสมคะแนนนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นภาคการเรียนนะคะ ก็จะนำตัวของจิ๊กซอว์นะคะ หรือตัวของสติกเกอร์นะคะ มาใช้สำหรับการบวกคะแนนนะคะ ในการทำกิจกรรมร่วมกันภายในกลุ่มนั่นเองค่ะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ครูสามารถตรวจเช็คนะคะ ความถูกต้องของงานของนักเรียนนะคะ ใน สไลด์นะคะที่เป็น Canva นะคะเพื่อที่จะเช็คนะคะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความคืบหน้าของงาน จากผลการใช้สื่อของนักเรียนนะคะนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะนักเรียน มีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีระดับที่สูงขึ้นนะคะรวมไปถึงนักเรียนสามารถตอบ โจทย์นะคะหรือว่าตัวของคำถามนะคะจากกิจกรรมได้นะคะ ค่ะและดิฉันขอจบการนำเสนอ สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ